If if I exchange one hundred right this one hundred อืม Thank you. Thank you. fifty G B ชาดา <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบิน
มัน
บันดารานายเกนะคะขออยู่ที่ศรีลังกานั่นเองนะคะทุกคนใช่เรามาเที่ยวศรีลังกากันค่ะ
เย้
ซึ่งสนามบินเขาใหญ่อยู่นะ สะอาดโอเคเลย คือตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดว่ามันจะแบบว่าขนาดนี้ไง
อ่า
เออ อันนี้เกินคาดคิด
ทุกคนอย่าลืมไปติดตามช่อง Wander S นะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ข้างใต้นี้นะคะ
ใช่ ใช่ ช่องเพื่อนสุยนะคะ อย่าลืมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
Wander สุยล่านไปเรื่อยนะคะ
ไม่ใช่
อ๋อชื่ออะไร
<laughs> มึงนี่ หลงไปเรื่อยค่ะ
อ๋อหลง เอออย่าลืมติดตามช่อง Wander S ของเพื่อนสุยด้วยนะคะฟัน
ถ้าหาไม่เจอขึ้น at นะ at แล้วก็ Wonder แล้วก็จุดแล้วก็ S นะคะ
เดี๋ยวถ้าใครหาไม่เจอเดี๋ยวทิ้งไว้ที่ description ข้างล่างช่องนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแท็กซี่กันนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปสถานีรถไฟกันนะคะทุกคนอืมอ๋อโอเค นี่นะคะทุกคนแท็กซี่ If I want go to uh Colombo Fort, how how much? Yeah.
เท่าไหร่นะ
ถ้าสมมติว่ามามาที่เนี่ยมันจะมีจุดให้บริการแท็กซี่อยู่นะ แต่ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่นะ
Please
Six you. Okay, six you come.
please
Follow me.
please this price okay
Six. Come on.
Little bit <laughs> ไม่
เป็นไงคะ ต่อได้ ไป
ไม่ได้ต่อเขามาเสนอ เราก็แค่สนอง
เออ คือเราอ่ะได้ราคาหนึ่งใช่ไหมเราก็บอกให้ไปรอตรงนู้น แล้วอีลุงคนนี้มันก็แบบเข้ามาตัดหน้าตัดราคาบอกว่ามานี่มานี่สิ
เดี๋ยวให้ราคาถูกกว่า
ค่า ให้ราคาที่เราเสนอไปตอนแรกก็แหละ
เออ
ก็อีคนเดิมนั่นแหละที่มันไม่เอา
เออ
เออ
เราก็แค่สนอง
อืมไม่ไม่ใช่เฮยเชอใช่ไหม
เฮ้ยเชิญแหละ
เออไม่เป็นไรน่าจะนั่นแหละ
นะเปิดประสบการณ์มึง
เออเนาะเออมาสองคน แต่ให้คนเดียวก็อย่านะคะ
กูวิ่งหนีก่อน
<laughs> อย่านะคะคุณแนะนำนะคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่
นะคะเพื่อนแนะนำนะคะ
กูกูก็ต้อง save ตัวเองก่อน
เออสำหรับใครที่เป็นผู้หญิงเนาะก็ save ตัวเองด้วยนะคะ ถ้าจะเที่ยวคนเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เออ ตอนนี้เราก็ถึงที่โคลัมโบฟอร์ตแล้วนะทุกคน เหมือนเขายังไม่เปิดเลยอ่ะทุกคน เขาเขาไม่เปิดนะคะ ตอนแรกว่าวางแผนว่าจะมานอนกันที่นี่กัน สรุปไม่เปิดเขาเปิดตีสี่ นอนไหนดีอะมึง
นี่ไงหาเอาเลย
อืม ตรงไหนที่แบบปูกล่องได้มึง
ข้างสะพานลอยนู่น
นี่นะคะ อย่าหาทำนะคะ น่ากลัว น่ากลัว
รู้งี้นอนสนามบินน่าจะ safe กว่า
เออ รู้งี้นอนสนามบินน่าจะ safe กว่านะ
มีห้องแอร์
เออ แต่ตรงนี้น่ากลัวอยู่
มีห้องน้ำ
น่ากลัวอยู่นะ ถ้าใครที่จะแบบ เอ่อ มา มาดึกกลางคกลางคืนแล้วมาตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ย ฉันว่าไม่ค่อย safe นะ
อ๋อ หาข้อมูลมาดีๆนะคะ
ไม่มี เออ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
เพราะ homeless เยอะมาก
เออ สรุป อ่ะ ไม่มีที่นั่ง อ่ะ ก็ต้องมา มานั่งรอที่นี่กันแล้วกัน ในที่สุดก็เปิดแล้วนะทุกคน ถาม ตอนแรกถามไปหลายรอบมาก บางคนก็บอกเปิดตีสี่ เปิดตีสอง เปิดตีสาม สรุป อ่ะ เปิดตีสองกว่านั่นเองครับ เกือบตีสาม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า โอเค โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถึง สถานีรถไฟแล้วนะคะ ซึ่งเราจะไปสิกิริยาตอนตีห้าสี่สิบห้านะคะ เดินทางประมาณสี่ชั่วโมง ถึงประมาณสิบโมงอ่ะ ตอนนี้ตั๋วยังไม่เปิดขายเลย ช่องขายตั๋วน่าจะเปิดช่วง เขาบอกว่าเปิดตอนตีห้า จริงๆนะ เขาเกือบจะไม่ให้เข้ามาด้วยนะ ต้องมีตั๋วก่อน อันนี้ฉันเลยยื่นไอ้แบบที่แบบที่จองมาเนาะให้เขาดู เขาก็เลยแบบ อ่ะนั้นเข้า เข้าไปนั่งข้างในก็ได้อะ สภาพแบบ ล้างเลย ไม่ใช่ล้างหรอก มันยังไม่ถึงเวลาเขา ตอนนี้ก็ตีสามแล้วไง ตอนนี้ก็ตีห้าแล้วนะคะ เดี๋ยวออกไปซื้อตั๋วกันดีกว่า เพราะเขาบอกว่าตั๋วจะเปิดตอน ตีห้าเนาะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าเขาขายตั๋วหรือยัง โอเค I'm booking already.
You can collect number seventeen, the last corner.
Where?
Counter number seventeen.
Number number twenty. โอเค สรุปนะคะ ไม่ได้นะ ถ้าจะมาเอาตั๋วเนี่ย ต้องไปช่องที่ number seventy นะ นี่นะทุกคน มาตรงนี้ ที่ช่องนี้นะ <laughs> ดิฉันก็โง่ไปตรงนู้นตั้งนาน โอเค มาถึงแล้ว
Platform number four. This is your seat,
โอเค
uh, and your time is here.
Yeah, yeah, up.
And your usual platform is platform number four.
Platform, where, where, platform number four.
Number four, yeah, I, I will mention it.
Platform number four.
This is the usual platform.
Okay, okay, okay. Thank you. Thank you so much. อาสตุติ <laughs> ทุกคน ตั๋วจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่จองออนไลน์จองมาจาก One to Go อ่ะเนาะ ใครที่จองมาจาก One to Go นะ ก็อย่าลืมมาที่เคาน์เตอร์ สิบเจ็ด นะ มาที่ช่องเคาน์เตอร์ สิบเจ็ด เลย แล้วก็เอาเอาบัตร บัตรที่เราจองอ่ะ เอาให้เขา เอ่อเท่านั้นเลย ก็คือเราก็จะได้ตั๋วมาแบบนี้เนาะ ไม่ต้องไปเคาน์เตอร์ไหนนะ เคาน์เตอร์ สิบเจ็ด นะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนนี้รถไฟเรามาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งบนรถไฟกันดีกว่าเนาะ Sorry, I want to know uh, this another this train, right?
Yeah, yeah.
Yeah.
Color.
Yeah.
One, two, four. Eight.
F
Right eight.
Okay.
See number?
The number fif uh, sixteen. Okay. This how the oh okay okay thank you so much.
Right.
Stuti. <laughs> อ่าเอามืดมาก เปิดไฟยังไงอะมึง คือเข้ามาแล้วนะ เขาบอกว่ารถไฟขบวนนี้แหละ แต่เปิดไฟยังไงมันมืดมากเลยอะใช่ค่ะ ผิดขึ้นผิดคันอันเนี้ยอีลุงมันบอกเป็น second class ของเราเป็น first class นะคะเดี๋ยวเราไปหาใหม่เอาเปิดยังไงอะอ๋อนี่ไงเปิดอย่างนี้ อันนี้น่าจะเป็น first class แล้วนะอีลุงพูดมั่วอีดอกกูขึ้นมามั่วมากเลยแต่คือตอนนี้คือฉันไม่สามารถไกด์ให้ใครได้เลยนะว่าขึ้นถูกหรือไม่ถูกคือ ตอนนี้คืองงงงกับตั๋วมากก็คือมันเขียนว่า เอ สิบหก ซึ่งฉันไม่รู้ว่ามัน เอ สิบหก ยังไง ก็คือแบบอันเนี้ยใช่ไหมห้า เอ หกมันมันอันเดียวกันไหมวะซึ่งฉันหาไปมันก็ไม่มีแล้วล่ะมันก็มีแค่ที่นี้ที่เดียวฉันก็เลยอ่ะนั่งนั่งไปก่อนเดี๋ยวรอดูเขาตรวจตรวจตั๋วละกันเดี๋ยวถ้าผิดเดี๋ยวก็คงได้ย้ายที่นั่งนั่นแหละอืมขอให้ขึ้นถูกขบวนก็พอ <laughs> อ่ะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเรามารีวิวรถไฟศรีลังกาดีกว่า รถไฟศรีลังกาชั้นหนึ่งนะทุกคน ซึ่งมันก็เป็นเบาะสีฟ้าแบบนี้ มันก็แข็ง สามารถปรับเอนได้ อืมอืมก็โอเค แล้วก็ที่ชาร์จ อันนี้ใช้หัวแบบนี้ก็ก็ชาร์จได้นะ อืมเดี๋ยวเราจะพามาดูห้องน้ำนะคะ อืม พวกแก ห้องน้ำแบบ หอมมาก เขาเพิ่งล้างแน่เลยอะห้องน้ำหอมมากเลย โถส้วม มีที่จับมีฉีดน้ำ น้ำไม่ไหลวะมึง แล้วกูเยี่ยวไงอะพอสอ มึงน้ำไม่ไหล แล้วกูเยี่ยวไป อ๋อได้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  เออเออ เยี่ยมมากตอนแรกนึกว่าไม่ไหลโอเคได้อยู่ อากาศสดชื่นมากแบบ เห็นป้าเห็นหมอกยามเช้าป้า โห โคตรสบายเลยอ่ะ เมื่อกี้ฉันเห็นเขากินแบบขนมปังกัน มันเป็นขนมปังอะไรสักอย่างแล้วกลิ่นมันหอมมากเหมือนเบเกอรี่เลยก็เลยว่า เดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองซื้อมากินดีกว่า โอเค What is what is this?
This one vegetable.
อันนี้ how much?
Uh, one hundred.
One one hundred.
This one twenty.
อันนี้ twenty. Okay. Uh, uh this one one อันนี้ one hundred right?
Oh.
Okay okay this one เป็น แท้ได้มาแล้วนะคะหนึ่งร้อยรูปีก็ถ้าตกก็ตกประมาณชิ้นละสิบบาท ก็คือหารง่ายๆก็คือหารสิบไปเลยก็ได้ มาดูนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยรูปี มันจะไส้มันจะเป็นอย่างนี้เนาะเห็นไหมทุกคน เป็นไรวะ เหมือนกะหรี่อะ แป้งเหนียวมากไอ้เหี้ย กัดแทบไม่ขาด เนี่ยมันที่มีไส้แบบนี้ ไส้มันจะเค็มๆ เผ็ดๆ มันเป็นแบบ มันฝรั่ง ผสมเครื่องเทศ มีถั่ว มัน feel เหมือนขนมเข่งไส้เค็มอะแต่มันจะแบบมีความเผ็ด เผ็ดมาก อีเหี้ยเป็นขนมที่เผ็ดมาก เผ็ด เผ็ดจริง แต่ ใช้ได้อยู่นะ ต่อมาอันนี้มันจะเป็นแบบเป็นไข่ มีหอม แล้วก็มี พริกเขียว แล้วก็ไข่และพริกเขียว เดี๋ยวลองชิมมาก่อนแล้วกัน มีไข่ กินข้าวไข่ตีขึ้นมาเลย ก็คือขนมปังใส่ไข่ธรรมดามึง แค่นั้นเลย ลองกินกับหอมกับพริกนะ มันเข้ากันเหรอวะ ลองดูเนาะก็โอเคนะทุกคน ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลย พอกินพอกินด้วยกันแล้วมันอร่อยอยู่นะแก ไม่ไม่ได้แบบพูดเล่นๆนะ อร่อยอยู่ มีแต่ของเผ็ดๆแบบ ขนมปังก็เผ็ดมากเลยอะไม่แบบไส้ที่แบบใส่พริกใส่อะไรแบบเครื่องเทศแบบเน้นๆแบบเผ็ดๆอะเป็นแบบนั้นแทบทุกอันเลยอะ Yeah. โอเค one hundred
Oh,
อ่ะ
thank you.
thank you ได้มาแล้วนะ เฮ้ย อร่อย อร่อย ฉันไม่กินกาแฟนะทุกคน แต่มัน มันเป็นกาแฟที่แบบหวานมาก หวานมาก มันหวานจริง มันคล้ายๆอารมณ์แบบ เหมือนไมโลเลยอะ ใช่ เหมือนพวกโอวัลตินไมโลเลยอะ แต่นี่เป็นกาแฟนะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นเศษซากกาแฟ อันนี้ถือว่าผ่านอร่อย Yeah. Oh, thank you. อ่าทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ Habarana แล้วนะคะ จาก Habarana แล้วก็จะไปสิริสิกิริยาต่อเนาะ I I want to know where here have a bus go to Sigiriya.
Back to Sigiriya.
Yeah, bus Sigiriya.
Sigiriya. I think uh, not directly.
Yeah, bus.
If you want to go by bus, if you not directly, you can buy,
อ๋อ the
yeah,
Tuk tuk.
like that.
Yeah, tuk tuk, sir.
อ๋อโอเคโอเคโอเค Thank you.
Sir?
Yes, how much?
Yeah, going to Sigiriya.
Yes.
This hotel, sir.
Pardon, sir?
Yeah, hotel.
Yeah, hotel?
Yeah, booking hotel.
Yeah, yeah, already. Book your hotel already. How much? How much? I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  want to know.
Uh,
Go to Sigiriya, how much?
three thousand, uh,
Three thousand?
three thousand three hundred.
Oh no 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 no. I think it's so much for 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 me. I I give you two two thousand.
Two thousand. Two thousand hundred.
Go or not? Two thousand only.
Two thousand hundred.
Two two thousand only. Please, two thousand.
<laughs>
Yeah.
ฮะคนได้รถมาแล้วค่ะ two thousand ตอนแรกว่าจะรอรถบัสไปสิกิริยาแต่เขาบอกว่ารถบัสอ่ะ มันไม่ตรงเวลาเอาคือฉันอะอยากอยากต้องการที่จะพักผ่อนแล้วไง ก็เลยแบบว่า เออ ยอมเสียก็ได้วะ เส้นทางธรรมชาติเวอร์
Yeah, so going to the Sigiriya shortcut.
เดี๋ยวนะอ๋อ
Yeah, shortcut.
อ๋อ โอเค In here have elephant elephant
Elephant.
yeah
Yeah.
have elephant right
Yeah, going to the elephant jeep safari. Jeep safari going to the elephant.
Give อ๋อ
Yeah.
yeah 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 หลืบมากมึงไม่คิดว่าจะหลืบขนาดนี้เอาโอเคโอเคโอเคเฮียว้าว
ඒකද මේකද ඔයකද?
right โอเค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  thank you so much Tuti Tuti
Um, to the
thank you hi <laughs> I born
I born.
<laughs>
My son coming.
Thank you
Are you a country?
อ๋อ Thailand
Thailand. Uh,
yeah from Thailand First check in
uh, lemon juice.
okay ฮะ lemon juice
Lemon juice.
Okay it's okay lemon juice
Yes, sir.
yeah lemon yeah I I really love it
Yeah.
yeah I lemon
Some bags?
okay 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 okay
Hey. Ooh.
<laughs>
<laughs>
โอเคอืม
පුතාරන් ඉන්නනේ.
นี่เขาให้เลมอนมาด้วยแกอร่อยมาก
Yeah.
อืม
අද ඉඳන් අද ඇවිල්ලා තියෙන එක.
tasty tasty
අද
ඔව් එයාපෝට් එක දැන් එනකම්.
බොන්න යන්නේ වාගේ යන්න හදන්නේ.
นี่ไงที่พักของเรา
Um,
Thank you
the night
อ่า dinner
and the wild elephant,
ฮะ
wild wild elephant, the come come sometime, yes, sometime, yeah.
White elephant really อ๋ อเฮีย
You are in just in the see in the road, they come eat in the banana,
โอ้ อ๋อ
banana I eat everything.
อ่าอ่า
Yeah. You are in the sea in the room, yeah.
อ่า
No, not down, yeah.
อ๋อ no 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 I know I know dangerous
The wild, very dangerous, yes, very dangerous, yeah.
yeah okay I want to see him coming coming
Coming, coming.
โอเค โอเค thank you
Okay, see you.
อ่าสตู ตี
Yes, it's two thirty. Uh, six six thirty. Yeah, come back in the dinner.
อ่า yeah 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 สิครับ
Yeah.
โอเค โอเค ครับ
See you.
See you วันนี้นี่ใจดีมากเลยคุณป้าเขาใจดี แต่เสียงหนึ่งคือเรื่องภาษาคือสื่อสารกันยากมากด้วยความที่แบบว่าที่เนี่ยแบบเป็นโรงแรมของคนท้องถิ่นเลยไงเอาจะอาบน้ำพักผ่อนละอุ้ยตอนแรกฉันนึกว่าจะร้อนซะอีกอุ๊ยลมพัดเย็นสบายมากเลยแก ว้า อ่าทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบหกโมงครึ่งแล้วอ่าเจ้าของที่พักนะเขานัดให้เรามากินข้าวตอนหกโมงครึ่งเนาะเขาบอกว่าเดี๋ยวจะทำแบบเอ่ออะไรอะอาหารแบบ local local ให้เรากินเช่นอาหารพื้นบ้านของชาวศรีลังกาอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขาจะทำอะไรให้เรากินเนาะโอ้โหแบบเย็นมาก ตอนแรกฉันคิดว่าศรีลังกาจะร้อนมากเลย แต่พอมาอยู่ที่นี่แบบเย็นมาก แล้วฝนก็ตกด้วย สรุปโอ้โหโอเคกว่าที่คิดนะ แต่แค่ตรงเนี้ยมันค่อนข้างไกลเฉยไกลมาก โอเค ฮัลโหล
Hello, sir. Uh, my home meeting.
<laughs>
My home come.
อ๋อ dinner in you my home
Yeah. Eh, so,
chicken อะไร
uh, Sattu. <laughs> English no.
อ๋อสัตว์ animal
Yeah. Anymore.
อ๋อ
Come, sir.
โอเค โอเค eating in my you
No, no, come, come, come.
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
<laughs>
เดี๋ยว
Sir, see.
สิอันนี้
Yeah.
คนศรีลังกาพามากินข้าวในบ้านด้วย
Mm-hmm.
โอเค thank you
<laughs>
Hello
My mama.
my mom
Mama.
สัตุ Hello สวัสดีครับอ่ะ in ศรีลังกา Hello like this
I born. I born.
I I born like this ไหม like
I
อ๋อ
yeah.
แต่ in Thailand แบบ I born
I born. Thailand. එහෙම කරනවා I born කියලා.
yeah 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 ว้าว
Dal curry,
โอ้ a curry
bean,
อ๋อ
chicken,
โอ้
uh, beet, beetroot,
อ๋อบีทรูทอื
yeah, sweet potato,
ม อันนี้ potato
papadam. Uh, single his name Mukunuwenna.
มุกกุนเวน
Mukunuwenna.
มุกกุนเวนโอ้
<laughs>
alone eat alone eat one for me to
You are,
โอ้
you are eat. <laughs>
so much แกข้าวคนเดียวจะกินหมดไหมเนี่ย
මුකුණු වැන්න.
มุกุนมุกุนแกน
Yeah.
How to eat?
Eat.
Yeah. Ah.
Wash.
What?
මේ
Ah, temple. Yeah.
මොනවද?
නෑ නිකන් කන්නද හැව්වා.
අර
Ah.
Wash කරන්න.
ජින්ජර්ද?
නෑ.
Ah, ah, ah. Okay, okay.
මේ මුකුණු වැන්න.
Mm, mm. <laughs> Yeah. Together.
Yeah.
How to eat? Like this?
Ah.
Yeah. <laughs> Okay. It's delicious.
Dal curry.
Mm-mm. Curry. Mm, what?
Chicken.
Chicken. Ui, ui, ui. Chicken.
Spicy no. Spicy no.
นี่ what
Spicy.
นี่นะ is spicy.
Small, small.
อ๋อ a little bit, right? Uh,
Yeah. Spicy uh, eat, eat it?
I can I can I can eat spicy.
Ah, ah,
Yeah, Thai people also can eat spicy.
yeah.
Yeah. <laughs>
Uh, dinner? Dinner නෙමෙයි මේ beer? No?
Beer?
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 Yeah.
<laughs>
<laughs> Yeah.
What is beer? Sri Lanka beer?
Sri Lanka beer.
โอ้เอาเบียร์มาให้ด้วยทุกคน
<laughs> Oh.
โอ้ มาปุ๊บได้กินได้กินเบียร์เลยเนาะอืมโอเค
Yeah.
เฮ้ยศรีลังกาเบียร์โอเคอยู่นะ
Eating finish.
อ่า
Yeah. Come finish. You are.
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
อืม
Yeah.
อุ้ย
Eating.
โอ้ I eat a lot. I eat one, only one. <laughs> Food like this, I think three or four people eat together. <laughs> I,
Eating.
okay, a little bit, a little bit.
Yeah. Um,
<laughs>
eating. My son. You are my son.
Yeah, mama, I, I, I thank you.
Eating. Mama.
<laughs>
Mama eating. You are eating.
โอเคโอเคโอเค
<laughs>
กูได้แม่มาเพิ่มแล้ว คุณแม่บอกว่าทำไมกินน้อยจังเลยอ่ะต้องกินมากกว่านี้สิลูกสาวก็ขัดใจไม่ได้ ลูกสาวก็ต้องอ่ะคุณแม่อยากให้กินนะลูกสาวก็จะกินก็ได้
ඒකත් අත්හරින්න.
อ่ะมามา
What?
<laughs>
My son?
อ่า finish.
Finish? No, no, no.
Yeah.
For eating. <laughs> Same eating.
<laughs> It's so a lot นะ
<laughs> කාලා ඉවරයිලු.
Yeah, it's very uh ฮาริราชัย
හරි රසයි.
Yeah, yeah.
Thank you.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Um, dessert, ice cream.
Oh, do you have ice cream?
Ice cream?
Oh, okay, okay, okay. <laughs>
ඔය තියනවා කරන්න.
You are.
Huh?
ඇති වෙන්න දාගන්න.
Oh, thank you.
නෑ මේක බීලා නෑ තව තියෙනවා.
හ්ම්. කමක් නෑ බොයි.
Okay. Ah, it's okay.
Oh, ice cream is small.
Yeah, yeah, yeah. Mm, it's
Small.
<laughs> it's enough. It's okay. ไหม
චුට්ට.
<laughs> มาม่าไม่พอใจ Yeah.
Mama.
โอ้อ่าโอเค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 
<laughs>
බිව්වා තියෙනවද මේකේ?
Oh.
තමයි විදිහට කන්න.
නෑ. Ice cream?
Mm. No, no, no. I'm full.
Okay.
<laughs>
Full?
Oh yeah, I'm full.
Ah.
Oh, very very uh, ฮาริราชัย
<laughs> Halila shy.
අනේ අනේ.
Halila shy.
<laughs> Oh, okay, thank you, thank you.
Mm. Uh, so?
ไหม
So, sabang.
Oh, oh, I have, I have.
Mm.
I forgot uh, uh toothpaste only.
Sabang.
Have, have, have,
Sabang.
have. I, I have.
තියෙනවා.
Yeah, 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 yeah. Don't worry, don't worry.
ඕනේ.
โบโฮมาอิสตูซีมามา
Mama.
โอเคค่ะ ถึงห้องของเราแล้ว ก็ เฮ้ย ตั้งแต่เดินทางมาถึงสนามบินจนจนมาถึงที่พักเนาะ บอกเลยว่าเหนื่อยมาก แต่ทุกคนศรีลังกาใจดีมาก จริงๆ ใจดีมาก คือคือช่วย ช่วยฉันในหลาย ๆ เรื่องเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนศรีลังกา แกแบบค่อนข้างที่จะพูดภาษาอังกฤษได้แทบทุกคนไม่ใช่พูดแบบอ่าคล่องอะไรนะ แต่เป็นแบบว่าสื่อสารได้ ถ้าถ้าไปถามเขาเขาก็จะพอที่จะสามารถให้คำตอบเราได้ แม้ว่าแบบการเดินทางจะดูแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็พูดตามตรง พอมาที่นี่แล้วแบบว่า โอ๊ย คุณแม่ คุณแม่ใจดีมาก คุณแม่ศรีลังกา คุณแม่คุณแม่แบบบูดูแลปูเสื่อดี ถึงแม้ว่าเขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ แต่เขาพยายามที่จะสื่อสารกับเรา เขาพยายามที่จะให้ความช่วยเหลือเรา คือมันเป็นแบบประสบการณ์ที่แบบดีมากๆเลยกับการที่มาศรีลังกาครั้งแรกแล้วแบบ แบบเดี่ยวๆอยู่แบบนี้เนาะแบบว้าวมัน มันสร้างความประทับใจฉันตั้งแต่วันแรก อ่ะโอเคค่ะนั้นคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ มั่ว